ตอนนี้น้องธิดาลาวกำลังสิแต่งหน้า เพิ่นว่าเป็นวิธีการแต่งหน้าแบบสวยงามแบบง่ายๆเรียบๆง่ายๆค่ะ แต่ว่าทางคุณพี่ปรารถนาสวยแล้ว เดี๋ยวนี้พี่ปรารถนารู้สึกว่าสิสวยวันสวยคืนเลยค่ะ มีเป็นเปล่งปลั่งจั่งใดก็บ่รู้คือกัน สวยๆ ออร่าฉ่ำๆเลย
ไปทำอะไรมาพี่ปัด
ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกแปลกตานะ ดูสิปรารถนาเขารู้สึกสวยๆขึ้นยังไงก็ไม่รู้
สวยไหม สวยไหม สวยไหม
<laughs> อ่าเห็นไหม
นี่อย่า
สวยไหม
อย่าลืมสังเกตดู
อ่ะหันหน้ามาเอาพี่ปรารถนาดูหน้าหน่อยสินั่นเห็นไหม สวยนะ รู้สึกว่าฉ่ำๆยังไงก็ไม่รู้มีออร่ามากๆเลย ไปทำอะไรมานี่ปรารถนามีความลับอะไรหรือเปล่านี่
ความรักความสวย
<laughs> ไปทำอะไรมาก็ไม่รู้รู้สึกสวยกว่าเก่าเยอะมากเลย
กลับเราไปแล้วทำอะไร
เออ เออ กลับมานี่รู้สึกสวยๆแปลกตามากเลย
กับเรานะ พี่ฝาก็ไปแถคิ้ว
เออ
เพราะว่าคิ้วมันดกโพด
แมนโอ้
เอาแถคิ้วออก มันก็เลยตามันก็เลย
คิ้วนี่มันสวย ใช่มันเลยสวย
รู้สึกว่า มีมิติขึ้นหน่อยนึง
แม่ใช่ใช่คิ้วนี่แหละสำคัญมาก
อืม
ถ้าใครทำคิ้ว
หนูต้องแท้ด้วยไหม
ไม่ของหนูมันไม่ต้องแถหรอกของหนู
ของหนู
ไงก่อน
ให้วาดเอาเลย
คิ้วสวยตั้งแต่เกิดเลย
ของหนูมันคิ้วโค้งแล้ว พอดีเลยลูก สวยแล้วไม่ต้องไปแต่งมากมายคิ้วหนู คิ้วหนูกับคิ้วพี่มังกรเห็นบ่เห็นคิ้วพี่มังกรนำบ่ คิ้วพี่มังกรก็โค้งงามเด้พี่มังกรก็คิ้วงาม อืมธิดาลาวกำลังแต่งหน้าค่ะ มิติใหม่ของนางนางจะแต่งหน้าแบบสวยๆนะคะ
ถ้าพอทาครีมให้ ให้ชุ่มฉ่ำเสร็จแล้วก็จะมาเอาแป้งเอาแป้งเอาแป้งแบบนี้
ค่ะ เอาแป้งยังลูก
แป้งคาโอนี่
โอ้แป้งแป้งไข่อ่อทา อ้าวบัดนี้เบิ่งเด้อทาแล้วสิตบ
จะตบจะตบให้ทั่วหน้า
ตบให้ทั่วหน้าให้สวยงาม สิงามส่ำใด
ตบพอไม่ให้หน้าดำค่ะไม่ให้หน้า
เบิ่ง เหรออ๋อตบพอบ่ให้หน้าดำว่าซั่น ความสวยของน้องธิดาลาวนางกำลัง
ไม่ต้องแต่งมากก็จะสวยมันแต่ง
ค่ะ
น้อยๆก็สวย
โอ้นั่นแหละ แต่งให้พอดูว่าหนู หนูสวยอยู่แล้วอ่ะ อุ้ยย่องหลานเจ้าของคักแท้วะ ว้ายมื้อนี้ยายย่องหลานเจ้าของเนี่ยทั้งสวยทั้งสอง <laughs> เขาก็เลยสิว่ายายย่องแต่หลานเจ้าของแท้ว่าซั่น <laughs> ก็ซ้ำแล้วเนาะล่ะมีหลานสวยก็ต้องย่องหลานแล้ววะ <laughs> บ่ย่องหลานเจ้าของสิไปย่องผู้ใด <laughs>
เขาผูกไปส่งพี่มังกรเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ ไม่นานหรอกไปส่งแป๊บเดียว เพราะว่าพ่อปู่ขับรถโรงเรียนที่เราไปเมื่อวานหนูก็เคยไปไม่ใช่เหรอ โรงเรียนพี่มังกรอยู่ฝั่งซ้ายมือ
ไปเรื่อยๆ เพราะว่าไปรับพี่มังกร
ฝั่งซ้ายมือ ใช่นั่นแหละโรงเรียนนั้นแหละ
ไปรับพี่มังกรเรื่อยๆกับพ่อ
อืม ไปโรงเรียนนั้น
แต่ตอนนี้หนูไม่ไปเพราะไม่มีที่ขับ
เออ ที่
ไปหนูไม่ได้แหลนเนาะ
ค่ะ ก็ไปแล่นเมื่อวานนี้ไง
ไปไหนคะ
ไปแล่นเมื่อวานเป็นยังไงเนี่ยตื่นขึ้นยามมื้อเช้าเมื่อยบ่
นี่ บอค่ะ
ปะโถคือเก่งแท้ตั้งห้ารอบแหม
หารอบซื่อๆนึงหนูเคยแลนพ่อหากิน
พี่คนสวย พี่คนสวยเนี่ยแล่นรอบแรกรู้จักชื่อเพิ่นเลย พี่อะไรนะ
พี่ออย
พี่ออย ถามบ้านเพิ่นไปแล้วอยู่ไส
นี่เหรอ
อือฮึ
เป็นผมเป็นนักวิ่ง
ก็ใช่ดิพี่เขาเป็นนักวิ่ง พี่เขาเป็นนักวิ่ง
ลุงลุงอยากคุยด้วย
เอาสิคุยเลย
โอ้ลุงลุงจะให้ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง ลุงลุงโทรมาวางใดก่อน
จะเอาขนมมาให้ค่ะ
มาจากไสล่ะลูกหลาขนม
ไอแลนด์
ป๊าด คือสิมาได้กินขนมจากไอร์แลนด์มาทีนี้
บ่ธรรมดา
ให้กินนำแหน่เด้อ
ให้ดอกก่อนนึง
โว้ย แม่นบ่หาหลวงลุงส่งมาหนูบ่อยู่ว่าแม่นยายสิได้กินก่อนซะบ่บัดนี้
หนูสิไปลัดเอา
เว้ยเวลาเราใส่น้อบัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ยหลวงลุงสิส่งขนมมาให้ขนมไอร์แลนด์สิเป็นจั่งใดฮึล่ะ ของเมียงนอกเมียงนามันสิคือเมืองไทยเราบ่
บ่คือล่ะเนาะ
ติ ขนมฝรั่งเมืองไอร์แลนด์นั่นน่ะแหมป๊าด
แต่เอามากินเป็นบ่เป็นก็อีกเรื่องนึง
โอ้ยอันนั้นบ่ว่าบ่ว่าเป็นเป็นเป็นจั่งใดก็เป็น
เอามายัดเข้าปากกันยำ <laughs>
ว้ายก็ยำโลดแล้วเนาะยังสิกินบ่เป็นหวา กินเป็นคือเก่าล่ะอืม
นี่แต่งหน้าธรรมชาติ
อืมไหน โอ้ยแต่งหน้าเอาไหมล่ะพอแล้วสวยแล้วเอา
เสร็จอีกก่อนมันหลายโพด
เอาพอสวยๆอะลูก เอาแค่นั้นแหละ เพราะว่า
ธรรมชาติเข้าวัดเข้าวัด
ธรรมชาติเข้าวัดเข้าวาอีกอย่างหนึ่งคือหนูเป็นเด็ก หนูเป็นเด็กไม่ต้องให้ชัดมาก เอาอันฝ้ายผูกแขนนี่มันได้ประโยชน์คักปานนี้ติเอาปุ่มไปแต่เซ็ตปานนี้แหม โอ้ยเออ
มันเช็ดออกง่ายกว่าที่จูบ
หนูจะเฮ็ดไปทั่วปานนั้นเด้อลูกอันฝ้ายผูกแขนนี่จักว่าผู้ใดจับแหน่เดะจับผูกให้หนู <laughs> ธิดาลาวเพิ่นกำลังแต่งหน้าสวยๆ
แต่ก็เป็นไปเบิด
สิเอาความสวย นิดหน่อยบ่เอาหลายดอกมื้อนี้ เอาให้พอรู้ว่า
เพราะหนูเป็นสาวผู้ไทย
แต่งหน้า โอ้สิแต่งหน้าแต่งชุดสาวผู้ไทย
<coughs> โอ้ย นอ เฮ็ดบ่เป็น
ต่อทำแหม
ลาทาน
เออ
ผู้ฟังเอ้ยซ้ำนี่ล่ะ
เอ้า
ได้ซ้ำนี่เนาะ
ผู้ไทยอันนี้จะมาผู้ไทยสั้นผู้ไทยกี่แท้
<laughs> เอ้าผู้ไทยแกกเด็ก
โอ้ยก็สั้นโพดเนาะเฮ้อ
<coughs> น่าสิพี่นะผู้ไทยแกกเด็กคือหนู
โอ้ยสิพี่แล้วบ่เป็นผู้ไทยแล้วผู้เธอแล้วนั่น
สิพี่ลองลองดูเป็นผู้ไทยไหม
อะไร
อยากรู้ว่าสิพี่เป็นเผ่าอะไร เอาลองมึงลองมึงโอ้ย โน
เปล่า
ลาทาน
อา
ผู้ฟังเอ้ย
อืม
ขอเงินแน่ อาสิพี่ลองดู
<laughs> ยิ่งน้อยขนาดขอเงินมันก็ลำเป็นผู้ไทยแล้วบ่เอาเดะ <laughs>
สิพี่ลองดู
ลองอะไร
โอ้ยนอนอ่ะ
โอ้ยหนอผู้ฟังเอ้ย
โอ้ยสั่นแก๊กแดกแถสั่นกว่าหนูอีก
<laughs> เอ้ยก็เอ้ยโพดแม่นบ่นาง
เอ็นค่ะ
เอ้ยโพดเอ้ยบ่หลากบ่หยังยังเม็ดไว้เนาะ
โอ้ยน้อลิ่งเอ้ย
ลากจักหน่อยแหน
ห่วย
บ่แม่นเพิ่น
อืม
อยู่ดีๆก็ไล่ไม่ใช่หนู
<laughs> เอาหนูก็สิเป็นลิงให้เพิ่นลายซะบ่
บ่แล้ว
เออก็บ่เป็นซั่นตั่ว
ได้หยังล่ะเช็ดหน้า
ก็ยังมาฝ้ายผูกแขนแม่หัวอยู่นี่เฮ็ดไปทั่วแท้ว่าซั่นดอก จักผู้ใดจับแหน่ฝ้ายผูกแขนให้เพิ่นนั่นน่ะ
เช็ดดีกว่าทิชชู่
มันก็แม่นแต่ว่ามัน
บ่แม่นบ่ถิ่มจักเที่ยเนาะ
<laughs> เอามาตัดไว้แล้วเอามาใส่ กระเป๋าเครื่องสำอาง โอ๊ยจะแม่นเพิ่นเฮ็ดไปทั่ว
ลีลาลาว
อุ้ยแต่งค่อยๆได้นี่
เออ
อย่าไปเฮ็ดแก้มแดงนะมันคือดากลิง
เอออย่าเฮ็ดเด้อลูกหนูเอาน้อยๆหนูเป็นเด็กแล้วก็บ่แม่นไปขึ้นงานเราไปกลางวันลูกงานกลางวันแดงไปค่ะแดง
อุ้ยหลายโพด
เอานิดหน่อย
มักหลายนี่ล่ะแนวเช็ดหน้า
เอา <laughs> บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเอ้ยฝ้ายผูกแขนนี่มันได้ประโยชน์คักปานนี้บ่
ฝ้ายผูกแขนเส้นนี้ได้มาจากต้นพร้าวตั่ว
<laughs> ก็ต้นพร้าวอีหลีง่าพร้าวพู้นเดะ ก็แม่นตั่วนั่นน่ะ แม่หนูเฮ็ดใส่ง่าพร้าวไว้เอาข้างนั้นออกอีกเออ อืม
อืม ไอ้สิบ่ต้องบ่ต้องปัดเพิ่มนี่เดี๋ยวสิปัดเกียร์เกียร์เกียร์ซื่อๆดอก
อืม เออ นั่นล่ะ
อืม
อืม เอาแบบธรรมชาติมชาตินิดหน่อยให้เห็นเป็นนิดหน่อยว่าเราแต่งหน้าแค่นั้นน่ะลูก บ่ต้องให้คักแน่ เราไปกลางวัน
อุ้ย คิ้วว่อง
คิ้วบ่ทันได้เขียนอยู่เนาะ
หนูบ่เขียนคิ้วดิ
ฮะ วาดนิดเดียว
อันนี้เขียนให้เนาะ
โอ้มันสิงามโพดซั้นสิพี่เขียนให้
อันนี้เขียนคิ้วให้
บ่
เดี๋ยวไปเอาขีดถ่านไฟกัน มันจั่งดำดี
เอาก่อนทานยายติ
เอาก่อนไทยเอาก่อนทานเอาดาเอาโดนโดนฟืนน่ะ มันยังคือปากกาคือหยังดินสอเขียนคิ้ว
โอ้ <laughs> พูดไปดอกนั่นล่ะ
คิ้วหนูหนูบ่หนูบ่เคยเขียนเลยหนูขี้คร้านเขียน
คิ้วหนูมันสวยแล้วลูก
แต่ขึ้นเวทีสิเขียนแต่ขึ้นเวที
มันโค้ง อ่าคิ้วโค้ง พี่มังกรผู้หนึ่งคิ้วงามอีหลี โค้งพอปานคันธนูเพราะว่าตอนน้อยๆเกิดเกิดเลยล่ะมื้อเกิดออกมายายก็ได้กันพลูเดะเอากันพลูตามโบราณเพิ่นว่าเนาะ เอากันพลูไปเขียนให้ ยายเขียนแม่ผึ้งเขียนเขียนกันพลูวาดให้โค้งงามไปเลยนะ บัดนี้คิ้วพี่มังกรงามอีหลีเดะบาดนี้
กันครูคืออะไร
เอากันพลูเอาอั่นเอาก้านพลูแหมพลูเคี้ยวหมากนี่แหม เพิ่นว่าให้วาดงามๆแล้วบัดนี้ ตอนนั้นเด็กน้อยบ่ทันมีคิ้วเดะทันได้มีเส้นคิ้ว ให้เขียนเลยแล้วมันสิขึ้นตามเส้นว่าซั้น ก็แม่นอีหลีมึงคิ้วมังกรแม่นหยังงามคัก ปานคิ้วแม่หญิงพู้นล่ะ เฮ็ด
หนูบ่ได้สังเกต
คิ้วนี่มันเป็น มันเป็นอิหยังดีล่ะ มันสิสวยอีหลีเดะล่ะผู้ใดคิ้วสวยๆคิ้วงามๆโค้งๆแล้วมันสิเฮ็ดให้หน้าหวานไปเลย แต่น้อยๆจนพี่มังกรนี่ผู้ใดก็ว่าแต่แม่หญิงคิ้วงามหลาย หน้าหวานเพิ่นว่าเหมือนผู้หญิงจังเพิ่นว่า ผมก็บ่รวบไปซะก่อนเนาะคนงามเอ้ย
เว้ยผมรู้ท่านได้เฮ็ด
รวบผมไปซะก่อนนี่ก็เคย
ให้พี่ป๋าทำผมให้ไหม
ทำผมไหมล่ะ
อืม ไม่โดนผม
ให้พี่ปาดทำผมให้
ไม่เหรอ
ขี้ข้านแก่
ขี้คร้านแกะ
พี่ป๋าจะทำให้
อ่าเอาทรงหยัง
ทำไหม
นี่ทรงนี้ก่อนหน่อย
ทรงอะไร
เอาซ้ำมีเวลา
ทรงมาฮอปเหรอ
ไม่จะทำทรงนี้
โอ้เอาเก้าซื่อๆบ่ เก้ารวบทั้งหลังบ่ล่ะ
หนูว่าจะไปทำอยู่นะไม่ว่ากว่าไปถึงมันก็ยุ่งไปดิ
ยุ่งกันแล้ว
เอาวันนี้ทำก็ได้
หาหนูนอนแหม ซั่วสิฮอดน้ำหนาว ฮอดเพชรบูรณ์นี่ก็หัวหยุ่งหัวหยองโลดแล้ว
เอ้ยบ่ได้ทาสติก
อืม
หนูไม่ทาลิปสติกนะ
ทาลิปมันลูกให้ทาลิปมัน เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นเวทีกลางคืนอะไร
นี่อย่าลงลิปสติกพูดผิด
ไหนคะ ไปกลางวันนี้เราต้องทาแบบลิปมัน
ลิปสติกลิปมันให้ดับ
เหรอ
ลิปมัน
ลิปมันอ่า
โอ้ยน้
อืมเอาแบบนั้นละลูก
อนางเอ๋ยว่าแต่ดึกเข้ามาแล้วฟังเสียงไก่ดอกมันคัน
นั่นแหละ เอาพอสวยๆ อ่าเอาพอสวยๆแหละลูกสวยเออนั่นแหละสวยแล้วบัดนี้
ธิดาลาว
สวยโอ้ยสวยแล้วค่ะ
ธิดาลาวคนสวย
ปากอ่องตัง
แม่นให้พ่องามลูกเอาลิปมันใส่พอปากหนูสวยอยู่แล้วสีชมพูปากเด็กน้อยบ่ได้ดำ ปากสีชมพูเรื่อๆแล้วบัดนี้ก็เอา
อันนี้มันจะทำให้สีชมพูไปอีก
ถึงขั้นจุดเกิดแล้วเหรอนี่
อย่าให้มันแดง ให้มันแน่มันแดงงั้นน่ะ
แต่งหน้านะเพราะว่าวันนี้ถ่าย เอ็ม วี ด้วย
อ่า
หมดโจกโลกฟ้า
หมดโจกโลกฟ้าโอ้อันนี้มาทำให้มันอันนั้นเฉยๆแต่ไม่แดงหลาย แต่ก็สวยนะนะอืมควร <laughs>
แต่งแค่นี้แหละ หรือว่าเอาเข้มกว่านี้ แต่กลางเว้น
เปียงไปเติมน้ำอีกเอาแต่ก็แต่งสวยไว้นิดหน่อยแล้วก็ไปเติมเติมแต่งให้สวยๆ อืมทรงผมเด้บัดนี้
ไม่เจียบไปไหน
โอ้ อ่าไม่เก็บไว้ให้ อ๋อมันมีสร้างอยู่เนาะบ่ได้สร้างสิไปนำอยู่ โอ้ยเฮือ <laughs> สิกินเดือนกินดาวบ่เลิกบ่แล้วแท้ ที่พี่ได้ถ่ายรูปไว้บ่ว่าหั่น <laughs>
จะทำทรงผม
เอาหวีผมไว้ลูกหวีผมไว้จักหน่อยแหน่
ไปเอาหวีดักแหลมดีกว่า
หวีดากแหลม
มีคนขี้แหลม
เอิ้นบ่คือบ้านคือเมืองเขาอีหลีเนาะเคแต่ละอย่างนางเอิ้นนี่
เอาอิหยังคือหมู่ เอาอิหยังคือหมู่
แต่ละอย่าง
หวีคนขี้แหลมมันถึงทำผมสวย
โอ้แบบนี้เหรอ ก้นขี้แหลมยังได้เอิ้นไปทั่วทีปทั่วแดนเจ้านี่ พกไปนำซั่นตั่วลูก
คนขี้มันก็แหลมเนาะ
อ๋อ
เอาไปเป็นอาวุธได้เลยนะเนี่ย
ได้
อิหยังก็ปิ้งก้นขี้ไก่
เออปิ้งก้นขี้ไก่โอ๊ยเอิ้นไปทั่วทีปทั่วแดนเสียยี่ห้อ
หวีคนขี้แหลม
อืมหวีก้นขี้แหลมน้องธิดาค่ะ เอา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 
ทำให้มันเป็นซิกแซก
หวีงามๆแล้วก็สิมาเฮ็ดให้มันอุยุติบัดนี้ อ๋อ ให้มันซิกแซก
มันบ่ซิกแซกไข่ฮันตี้
มันผมหนูมันหลายลูก ยาวโพด ตัดออกอีก มันไปเลี้ยงผมหมดบัดนี้ มันก็เลย อั่น จ่อยคน แต่ว่าดีที่ผมหนูบ่ร่วงหลาย ธรรมดานี่มันสิร่วง มันไปสร้างผมหมด มันเลยบ่สร้างตนสร้างตัวให้ แม่นบ่
บ่แม่น
เอาสวยส่ำนี้ก็สวยอยู่นี่
แม่นเหรอคะ
สวยแน่แล้วล่ะ ธิดาลาวแต่งตัวแล้ว
ดึงผมตัดหัวล้านตุ้ยค่ะ
แต่ว่าเหลือแต่เฮ็ดทรงผม ท่าแม่เจี๊ยบติล่ะ
หนู
ท่าแม่เจี๊ยบมาแต่งให้บ่
หนูมัดรวบๆอย่างนี้ไปก่อน
เออแต่มัดรวบๆไว้ซะก่อน อ้าว ความสวย
อยากเคยเห็นแอบถ่ายปะ
สวยแล้ว
อืม
เสร็จแล้วค่ะธิดาสวยแล
เคยเห็นบ่แบบแอบถ่าย
กบใช่บ่
้ว
นี่แอบถ่ายเลย